ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ฟ้าอยากแจ้งมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตีสี่สี่สิบหกนาทีพี่น้องผมบ่าวมีเบิ่งเวลาวังหันสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีช่อง YouTube อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เก็บเห็ดพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดแล้วก็ เชลซีคือสิได้แชมป์ไปแล้วนะครับเนาะ ยู ซี แอล ปฏิว่าบ้ามีบ่เบียดเอาคลิปอีหยังมาลงนี่ปฏิว่าอีกแล้วแต่มื้อใดปฏิว่า นาทีที่ แปดสิบหกล่ะ เชลซีนำอยู่ หนึ่งศูนย์นำแมนซิตี้เนาะครับเนาะ กะนี่แหละครับฟุตบอล เขาถึงบอกว่ายุคโชเซมูรินโญ่ยุคแอตเลติโกมาดริดดิเอโกซิเมโนซิเมโอเนยุคอันโตนิโอคอนเต้เป็นหยัง เฮ็ดบอลจังได้แชมป์ ถึงสิบ่สวยงาม หลังแน่นกลางรับดีสังเกตสามทีมที่บอกมานี่หลังแน่นกลางรับดี โต้กลับแจม แมนซิตี้ก็ไปบ่เป็นคือกันพี่น้องผมโอ้ยอมรับเชลซี แล้วก็แท็กติกแท็กติกการขาเวลาของเขานิดหน่อยนี่บ้ามีคิดพ่อสมัยเซบียาเขาชิงยูโรปาลีกกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์บุกสิตายอย่างเดียวถือแท็กติกตั้งรับสวนกลับ หงายท้องสามหนึ่งเปียงเสียงพี่น้องผมบ่อยากพากเนาะพี่น้องเนาะเอาบ้ามีสิพาพี่พาน้องมาเก็บหอเก็บเห็ดหาตะหนูหลายพี่น้องว่าว่าเศร้าสะก่อนซะว่าซั่น มันย่าเกี่ยวเขาก็เอาเป็นว่าหาอยู่แต่ว่าห่างๆเนาะพี่น้องเนาะพอไม้ดีๆเด็ดๆตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟเป็นกิโลเฮาก็ว่ากันไปไปลุย ป่าเห็ดพี่น้อง แจ้งมาแล้วเพราะว่าหลายมื้อแล้วสังเกตว่าบ่มีคนเข้า มันต้องมีแนวใดอย่างใดอย่างหนึ่งล่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่มีบ่ได้ คือบ่มีคือบ่เกิดฝนก็คือตกอยู่ ขออภัยครับเห็ดปวกบ่เกิดเดี๋ยวย่าไปเบิ่งโพดเห็ดปวกดีกว่าพี่น้อง เที่ยวพอเห็ดปวกหีเขียวจัก สองสาม ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องบอนบ้ามีก็เว้าไปซะแล้วเถื่อมีผู้ฟังผู้เบิ่งผู้ที่มักก็เบิ่งนำกันกับไอ้นี่ส่วนบ้ามีก็เชียร์ได้ทุกทีมนั่นล่ะพี่น้องผมทีมใดเก่งก็เชียร์ทีมนั่นล่ะทีมใดเล่นดีก็ย่อง เล่นบ่ดีก็ว่าให้ท่อนตัวพี่น้องผมมันก็สิซ้ำนั่นตัวชีวิตคนเบิ่งบอล เอาบ่เกิดบ่ แต่เก่าเฮ็ดปวกพี่น้องโพดนี่คือคือปีกายบ้ามีเจ็บใจที่สุดพี่น้องนี่โพดนี่ นี่ บ้ามีเจ็บใจที่สุดย้อนหยังอาระบายตรงๆเลย บ้ามีสีย่างเขาแม่แล้วเมื่อมันเกิดเมื่อนั้นหาบหนึ่งคุณพ่อดาวเพิ่นได้ บ้ามีว่าสิบ้ามีตื่นก่อนเพิ่นบ้ามีย่างเขามาได้ฮอดกงยุ่งกงดูเครื่องทางเรากลับไปด้วยเหตุฉุกอีหยังใจบ่หูย่างกลับว่าบ่เกิดดอกว่าซั่น คุณพ่อดาวเพิ่นย่างเขามานํก้นหลังจากนั้นประมาณสิบนาที บอกตรงๆบริเวณนี้เพิ่นเอาไปหาบหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเอาไปหาบหนึ่ง เต็มๆเลยบ้ามีเทิงสีห้องเทิงสีไห้เพิ่นส่วนไปเก็บเพิ่นส่วนมาเก็บน้ำบ้ามีบ่มาเลย เพิ่นชวนมาเก็บนำบ่าวมีบ่มาเลยบ่าวมีบอกคุณพ่อเอาผู้เดียวซะเพิ่นได้หาบหนึ่ง คิดปานนั้นละบ่าวมีเจ็บปวดซ้ำใด บ่เกิดพี่น้องผม เฮ็ดไข่ดอกเดียวก็บ่เกิดอาเอ้ย ห่วย บอกแล้วบอกแล้ว มันต้องมีแนวใด แบบนี้ต้องไปลุยหลายหมอง นี่พี่น้องผมนี่สวยงามเป็นอย่างยิ่งหลายมื้อเราที่เขาบ่ได้แล้วก็ฟุก บ้ามีบอกเด้อครับว่าฟุกนี่คันบ่ฟุกบ่มีสิทธิ์ได้แนวนี้นี่ ของหมู่นี่บ่สร้างหาบ่ได้กิน แล้วก็มัน พูดสิบมื้อแล้วสิบกว่ามื้อแล้วที่เขาบ่ได้เฮ้ยเป็นเห็ดปวกบ่เห็ดปวกบ่พี่น้อง บ้ามีว่าเป็นเห็ดไข่อันนี้ แจ๋วพี่น้องผมแจ๋วเอามาอีกแล้วนี่มากวนเฮา เอาก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันไอ้นี่ โอ้ยหมากระสีเหยียบพี่น้องผมเอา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 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปป้าต่อไป นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ขาวหรือว่าเห็ดไข่ใหญ่นั่นล่ะพี่น้อง ปกติดอกมันสิใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องผมทอฝ่ามือคุณเด้มองนี่ ทอฝ่ามือคุณเด้ โอ้ยหักตำแมงกิน โอ้ยได้พี่น้องผมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าป่าใหญ่อีกบัดเทียฟุก แต่ว่าคนบ่เข้าเราเด้ คนบ่เข้าแล้วคันบ่มีแนวใส่พี่น้องว่าให้บ้าวมีแท้ได้มาแล้วพี่น้องผมดอกงามๆบ่ได้เบิ่งโดนแล้วเนาะครับเนาะเฮ็ดไข่เฮาเอาขาหักกะสร้างมันเอาขานำ อืม บ่าวมีว่าแล้ว บ่แม่นผู้ใดสิได้กินง่ายๆเด้เดี๋ยวนี้ คันบ่สร้างหาอีหลี ไปเฮา โอเคมื้อหลังก็หวังว่ามันสิเกิดอีกแล้วพี่น้อง ย่างมาซื่อๆดิดิบ่าวมีว่าจัดร้านแล้วบ่าวมีก็ย่างมาซื่อบ่คิดว่ามันสิเกิดพี่น้องผม บ่คิดว่าสิฟุกได้ เดี๋ยวไปเบิ่งป้าใหญ่ได้อีกจักดอกก็ได้ป่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ดปวกหีเขียวก็บ่พอ จักดอก ไปพี่น้องผมเข้าป่า ใหม่ <laughs> ฟุก ไปมันต้องมีแนวได้พี่น้องผมเพราะว่าคนบ่มาเป็นเก้ามือสิบมือแล้วมันสิบ่เกิดให้เฮาเลยมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องผมบ่าวมีพาไปเองล่ะก็ขออนุญาตบาดคำขออภัยหลายๆขอโทษหลายๆที่บ่นุ่งเสือเด้อพี่น้องเด้อบ่าวมีจัดลานมันฮ้อนเลยแก้เสียออกพี่น้องผมปฏิว่าบ่าวมีมักชั่วบ่แม่นพี่น้องเอ้ยไปลุยกัน ลุยกันเลยช่วงนี้ก็ต้องเฮ็ดรัวๆก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกบ่เกิดบ่ ฝ่าแจงมาแล้วฝ่าออกพี่น้อง ห่วยห่วย หนาลงพักห้างมันอยู่นี่เอาไปทางนาก็ได้พี่น้องผมไปทางนาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางนาเอา ได้บ่ เพิ่นกับเข้าป่าคือกันพี่น้องนั่นอ่า เพิ่นกับเข้าป่าคือกันเพิ่นบ่ได้พี่น้องผมเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เฮาสิได้บ่ขนาดเซียนเพิ่นยังบ่ได้ของหมู่นี่มันบ่แน่ ไปจอดไสล่ะ สิไปจอดไสดี สิไปจอดไสดีพี่น้องเอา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 อันนี้หยังพี่น้องผมอันนี้หยังเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พี่น้องว่าหยังบ้ามีจอดกึกรถ นี่พี่น้องว่าอีหยังนี่ นี่ พี่น้องว่าอีหยังพี่น้องผมนี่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  เรียนมาหยังอีก นี่พี่น้องผมนี่นี่นี่ โอ้ยบ่าวมีว่าซะนี่ กินได้พี่น้องผม กินได้ นี่ กินได้ นี่ เก็บแล้วพี่น้องผมนี่ นี่อุ้ยดอกบางใหญ่พี่น้องผมดอกบางใหญ่ดอกบางใหญ่อุ้ยดอกนี้แห้งหายพี่น้องผม บ่ท่านบ่ท่านเฒ่าบ่ท่านเฒ่าพอดี พอดีเอาพี่น้องผมพอดีเอาพอดีเอาเลย พอดีเอาเลยนี่ ของดีพี่น้องผมพี่น้องว่าเห็ดอีหยังเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องว่าเห็ดอีหยังเบิ่งเอา นี่ อุ้ยของดีพี่น้องผมของดีของดี อุ้ยบ่ฮู้ว่ามันสิมาเกิดให้บ่าวมีแล้ว นี่แหละ คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดพี่น้องผม คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดนี่อีก นี่อีก เจ็บพี่น้องผม เจ็บซะเลย เดี๋ยวระดาษบาดใจเหลือเกินเอามาลุยพี่น้องผม บ่ได้เข้าป่ายาก เจ็บก้อนเบื้องต้น จักสีเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องพิจารณาเอา นี่ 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 บ่ฮู้จักของดีซะแล้วพี่น้องท่านใดฮู้ก็บอกมาเด้อครับเด้อว่าเฮ็ดอีหยัง แต่ว่าบ่าวมีแต่น้อยๆพ่อแม่เพิ่นพากินอยู่นั่นแหล้วอุ้ยนี่อีกพี่น้องผม เลียนลงไป นี่อีกพี่น้องผม อยู่ไสเนี่ย พี่น้องว่าเห็ดอีหยังพี่น้องของดีพี่น้องผมนี่ โอ้โหอันนี้บักเป้งบ่เฒ่าพร้อมพี่น้องผมอันนี้หน่วยหน่อยๆมันปล่อยมันนี่นี่มันสิขึ้น เก็บนี่อีก นี่อีก นี่อีก โอ้โหพี่น้องผม บ่ธรรมดากับผู้ชายคนนี้ โคตรหมานเลย ปีนี้ต้องได้กินพี่น้องผมปีนี้อยากกินต้องได้กิน ของดีตัวนี่ โอ้โห ผู้ซอยลิ้นวังหันยางกาย เพิ่นบ่เห็นตี้คือเพิ่นบ่เอาบ่หูล่ะเพิ่นบ่เห็นล่ะมั้งพี่น้องผม พี่น้องผม สุดยอด สุดยอด ดีต่อหัวจิตหัวใจเดี๋ยวให้เบิ่งทางในก็ได้ ดอกมัน เป็นจังไดพี่น้องผมนี่ คือเห็ดผอนี่ทางใน บ่แม่นเห็ดผอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้ว่าเห็ดอีหยังบอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ บอกบ่าวมีมาผู้ใดฮู้ว่าเห็ดอีหยังนี่ ฮู้ว่าเห็ดอีหยังบอกบ่าวมีมา บ่าวมีก็สิได้บอกพี่บอกน้องต่ออีกมันกินได้หรือบ่ได้บอกมาเด้อครับเด้อ มันกินได้หรือบ่ได้ก้อนขาวๆบ่แม่นขี้ยางกินได้หรือบ่ได้บอกบ่าวมีมา ก็สิ บ่าวมีสิพาไปเบิ่งเห็ดทางไหนอีกมีบ่มีก็จังว่ากันแล้วเฮาก็กลับมาเอาเห็ดกองนี้พี่น้องผมไปลุย ลุยเลย มาพี่น้องผม เสียบ่นุ่งยุ่งหลายๆ อืม มันสิมีหยังให้เฮาได้เบิ่งได้แย่งกันมันก็ต้องมีแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้าป่าคันรู้เขา อุ้ยยังพี่น้องผม อุ้ย <laughs> มากับพ่อเลยมากับพ่อเลยของดีบ่นี่ กินได้บ่นี่ อุ้ยแมงเง่าสองตัว ตัวบักใหญ่พี่น้องผมนั่น ตัวบักใหญ่เลยครับเด้อนี่ เพิ่นว่าผู้ละคนก็บอกว่าหาแมงเง่ามากินแน่ว่าซั่น เห็ดอีหยังพี่น้องผมกินได้บ่นี่ บอกบ่าวมีเด้อครับเด้อสารพัดเห็ดอีหลีบ่าวมีผ้ามามื้อนี้ เจอสารพัดเห็ดพี่น้องผม เจอสารพัดเห็ดอีหลี บอกบ่าวมีเนี่ยครับเด้อกินได้บ่ได้ก็ได้ เออ อือพี่น้องผม เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเบิ่งมันมีอีกบ่ อุ้ยนี่พี่น้อง นี่ก็แม่น โอ้นี่พี่น้องผม เอ๊ะเห็ดอีหยังวะ เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง จักละกินได้บ่ได้บ่หูเอาไว้ก่อน ไป ไปหาเห็ดไข่พี่น้องได้สองดอกแล้วไปให้คุณแม่มะลิป่นกันนะ อืม สิมีบ่ เป็นเก้ามือสิบมือขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันเกิดมันก็ต้องเห็นเป็นดอกผู้วู้พี่วี่อยู่แล้วแม่นบ่พี่น้องผม เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องห่วงครับย่างไปเลย บ่มีพี่น้อง เอ๊ โอ้ยก็ย้อนเสียนเฮ็ดเพิ่นบ่เข้าป่าเด้อเข้าทิดลิ้นผู้เดียว บ่เกิดพี่น้องผมอยู่บ่ได้ยักดอกบ่วาสนากาดำเฮาพี่น้องผม คันได้จักดอกนึงถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนี่ มันบ่เกิดเจ้าว่าคนบ่พากันเข้าป่าพี่น้อง เอาเหี่ยวอีกโอ้ย เอาอีหยังนะพี่น้องผม ยี่ นี่ดอกเดียวนี่เนาะ ย่านเกิดดอกเดียวอยู่พี่น้องเบิ่งขิงขิงแนวนี่ เป็นเห็ดไข่นี่แหละพี่น้องผม เป็นเห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอา คันหน้าตาออกมาผู้ให้อุบาทปานนี่ก็คือสิบ่แม่นล่ะ ไปพี่น้องกลับกลับคันแนวนี่บ่เกิดดอก บ่เกิด กลับพี่น้องผม มามามาปอกแป๊ก เอาเฮาก็ได้กลับออกมาสู่อิสรภาพแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับพี่ปอกแป๊กของเฮาตัวนี้นี่เอง ฟ้าแจ้งมาแล้วสวยงามตะการตาทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมคลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาพ้อเห็ดที่เฮาต้องการเราบ่ได้กินมาเป็นปีแล้ว เห็ดอัน เป็นก้อนกลมๆนี่ คือจังเห็ดเฟี้ยงยักษ์ บาดกับเห็ดอีหยัง ที่เป็นด่างเป็นด่างคือห้างเพิงขึ้นมานี่ เห็ดที่สองแล้วก็ได้เห็ดไข่สามดอกพี่น้องผมไปไปลุยกันเมื่อเฮาพี่น้องผม นี่แหละพี่น้องผมเก็บซะเลยพี่น้องผมก่อนแล้วล่ะพาจากกันไปเลยพี่น้องเด้อเก็บซะเลย ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่น้องผม สุดยอดจังหวะฝีมือ